โอ้ถูกหลายเพิ่นถูกอยู่พุ่นเรื่อยๆแต่ว่ามันถูกอย่างอย่างละอันเพิ่นซื้ออย่างละบาทจังซี่แหมซื้อสิบบาทซาวบาทลางเทื่อถูกฮอดเลขสามตัว
อืม
โอ้
เอิกมาบอกบ้านเฮาเขาเจ้าก็ถูกนำ
บ้า
เออผู้ที่เพิ่นมักจังซี่เพิ่นก็ถามว่ามึงได้ตัวใดเลขบอกเพิ่นก็ถูกเพราะว่าแต่ว่าบ้านนอกเฮาเนาะซื้อก็บ่เกินบ่พอสิได้เป็นแสนคืออั่น
โอ้ หึ
เขาเจ้าดอกเฮาก็บอกกันซื้อไปเล็กๆน้อยๆอย่างละถูกวางห้าโตสองโตสามโตนี่ก็ดีใจแล้วว่าพื้นบ้านเฮา
โอ้แต่ว่าถูกบ่อยใช่ไหมครับ
ถูกอือถูกบ่อย
อืมนี้คือได้มาจากไหนครับทำไมแม่นจังเลยครับผม
มันอันได้จากกันก็สิบ่แม่นอันนั่นดอกก็เป็นหมู่เป็นหยังกันเป็นพวกกันเพิ่นเขาเจ้าไปทำงานเฮ็ดนี่ล่ะนำกัน
เฮ็ดอ้อยบ่แต่กี้
ครับ
เฮ็ดอ้อยนำกัน
ไปพ้อกันในป่าอ้อย
พ้อกันอยู่พู้นน่ะลำนาลายพู้นน่ะ
โอ
เดี๋ยวนี้
้
อ๋อ
แยกกันหลายปีแล้วก็จักสิเป็นใดผู้อั่นบอกหั้นก็จักอยู่ไสบ่บ่มีเบอร์โทรติดต่อกัน
อืม ซื้อกัน
แม่นไหมครับแม่นไหม
อีกเลย
จ้า
แม่นเด้คันเพิ่นให้มาห่าลางเทื่อกันมะมันมันก็มันก็ลางเทื่อเราก็จับคู่มันก็หลุดแต่ว่ามันก็มาอยู่แล้วเลขวิ่งเราหั้นน่ะ
ครับ
โตหนึ่งนี่คือบ่พลาดตั้งแต่เก่าหั้น
อืม ไปได้สูตรนี่มาจากในป่าอ้อย
อืม
เขาให้มาเลย
อืม เขาให้สูตรมาเขาว่าอั่นข้อยสิบอกเจ้าเด้ออั่นเราสิบอกตัวเด้อว่าซั้นตัวอย่าไปบอกไผเพิ่นว่าหมู่
หมู่ฮัก โอ
อ่าอ่า
รัก
้
ไปไปอยู่นำกันกินสุกกินดิบมีนั่นมีนี่เราก็ซื้อสู่กิน
จ้า ถือซุงวดบ่ตอนอยู่ป่าอ้อย
ถูกทุกงวดแต่ว่าพากันถูกผู้ละสิบบาทห้าบาทไปจั่งซี้แหม <laughs> พอได้ซื้ออั่นปลาทูกิน
โอ้สามตัวถูกบ่อยไหมพี่น้อย
อือ สามตัวแต่กี้เคยถูกเลขอั่นตอนนั้นมันออกหนึ่งสี่หนึ่งน่ะเพิ่นก็ถูกผู้ผู้เพิ่นอยู่นำป่าอ้อยนำกันผู้เพิ่นมักเพิ่นก็ซื้อหลายเจ้าของน่ะถูกบ่เกินสิบบาท
อืม อืม ครับ
เอ้าเราบ่มีเงินหลายเดะเราเฮ็ดตัดไปเป็นรายวันรายเดือนเขาเจ้าก็หักเอาหนี้เอาหยังเถ้าแก่จั่งซี้น่ะ
อ๋อ
ก็เลยได้สูตรมาก็เลยกลับบ้านเลย
เออ ได้สูตรก็เลยอยู่ประมาณฮอดสงกรานต์
ครับ
ก็เลยกลับบ้านเลย
อืมก็เลยเป็นที่มาของสูตรป่าอ้อย
ไปตัดอ้อยก็บ่ได้บ่ได้เงินปานใดดอกของเราส่ำไปหากินเนาะหากิน
ครับ
อืม
หาอยากก็บ่ได้มีอั่นเงิน
ก็ซื้อหน่อย
ก็เลยถือเลขเอาใช่ไหมครับ
ร่ำรวย ก็ถูกเออพอได้เงินมาบ้าน
ๆพอได้ค่าปลาทู
โอ
เออ
<laughs> ค่ารถค่าลามา
้
งวดนี้คำนวณไว้ไป
งวดนี้ยังบ่ทันได้มาแบบฉุกเฉินเดะนี่ตั้งหลักบ่ทันได้ทันได้เฮ็ดหยังอยู่
เอาสดๆเลยล่ะเนาะ
อืม
ซุเทื่อเออเฮ็ดคำนวณไว้ก็เขียนไว้นำคือนำหยังล่ะอยู่ไร่อยู่นาเดะไปนอนอยู่นาเลี้ยง
งวดนี้ โอ้ ค่ะ
โอ้เขียนไว้น้ำคือเลย
วัวอยู่พู้น
โอ
วะครับ
้
เขียนไว้โอ้ถ้าเบิ่งอยู่ว่ามันสิมาแบบใดว่าซั้นบอกบอกเลาอยู่เลขติดหนึ่งเด้คันเจ้าสิอยากซื้อเจ้าสิมักซื้อตัวใดบอกเลาอยู่
เขียนใส่คือไว้เลย งวดที่แล้วนั่น
อืม
ข้อยอยากซื้ออยู่แต่ข้อยบ่มีเงินเลาว่า
โอ
อ้ืม
ก็เลยก็เลยบอกเลาอยู่เดะเว้าออกไปแบบเลาว่าเลาจำได้อยู่ว่าข้อยข้อยได้ยินว่าเจ้าว่าอั่นบ่แม่นอั่นบ่แม่นเลขสิออกหนึ่งห้าหนึ่งหกบ่เที่ยวนี้ว่าซั้น
ครับ
ออกห้าหนึ่งหกหนึ่งบ่ว่าซั้นบอกเลาจั่งซี้อยู่เลาว่าเจ้าของเว้าแล้วก็ลืมแต่ว่าเลามาคิดพ้อเดะ
อืม อ๋อ บอกเขาหนึ่งหาหนึ่งหกเลย
เออบอกหว่างหนึ่ง
แต่เจ้าของหันบ่ได้ซื้อ
บ่ซื้อบ่มีเงินซื้อ
อื
คันซื้อก็ย้าน
อืม
ม
มันบ่ถูกบัดนี้คันเราซื้อมันบ่
ครับ
อ่า
ถูกมันจะบอกเพิ่นได้
คือบอกแคนแคนหนึ่งห้าหนึ่งหกงวดที่แล้ว
งวดที่ว่าอั่นได้อั่นเจ็ดแปดเพิ่นแฮ่งมาบอกตรงตรงเลยมาเข้าฝันแหม
เออ
อืม
ก็เลยถามว่าอั่นอั่นคือจั่งพี่น้องนี่ล่ะมาก็เลยว่าเจ้าโอ้เจ้าอั่นไปโดนโดนเจ้าคือสิหมานเนาะแม่ใหญ่ว่าซั้นไปเจ็ดเดือนแปดเดือนพะนะว่าจั่งซี้
โอ้
ก็ส่ำเลามาบอกเลขเราตั่วน่ะผู้มาให้ฝัน
เขามาหลายงวดแล้วเนี่ย
อั่นเที่ยเที่ยก่อนพู้นก็ได้อยู่ดอกแต่ว่ามันก็ว่าว่าไปในใจเจ้าของซื่อซื่อแต่ว่าบ่ซื้อ
อืม อืม
บ่ได้บ่ได้ซื้อเลขหลายเดือนแล้วเดะ
ครับ
ตั้งแต่เดือน
ค่ะ
บ่ได้ซื้อเลข
พู้น
มีแต่บอก
เพราะหยัง
อือบ่ได้
หมู่
มันบ่
มีแต่บอกเพิ่นมีแต่คำนวณเว้าเว้าไว้นะ
เอา อืม ฝันไปงวดนี่
งวดนี้บ่ทันฝันก็ฮ้องก็มานี่เนาะ
เอาสูตรโลดเนาะสูตรปลาอ้อย
เออเอาสูตร
เอา
แม่นๆนี่ล่ะเอา
อั่น
ทำให้ดูสดๆเลยหน่อยครับพี่น้อยครับ
เอาเอา เตรียมปากกาให้พร้อม
เอาเอาสูตรไปลองเบิ่งก่อนแต่ว่าห่าเทื่อฝันอีกก็ค่อยสิพิจารณาค่อยอั่นสิบอก
ครับผม เดี๋ยวค่อยตามเนาะ
จ้า
เอาสดๆเลยนะครับ
งวดนี้ก็บ่ทันได้นั่นหยังเลย
เอาต่องวดไปก่อนเนาะ
คำนวณสดๆเลยงวดนี้
งวดนี้เอาสดสดลองเบิ่ง
หาไวๆก็หาไปใส่ตะเลข
เออ <laughs>
ซื้อตะเลขต้องเสียศูนย์ในใจพุ่นตัวซัวเองก็บ่ได้ก็สร้างหัวมันนั่นล่ะได้แท้ๆแต่เขาก็ไปซื้อสิบเจ็ด
บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังอั่นเลยนะนี่เลขอั่นบ่ทันได้รู้ว่าตัวเด่นพร้อมเดะบ่ได้บ่ทันได้
ได้วิ่งมี
งวดนี้วิ่งตัว
ทันได้
ไป
ไหนครับพี่น้อยครับ
คำนวณ
คือว่าให้มันตั้งหลักให้แหน่ให้เบิ่งซะก่อนอ่าเหี้ยเขียนให้เบิ่งซะก่อนน่ะ
ฮอดบ่รู้ซ้ำเดะว่ามันสิออกวันหยังบัดนี้ต่อมา
มึงจะเอาปากกาบ่อีน้อย
วันเสาร์
เดี๋ยวน้ำหมูน่ะ
บ่ เลขออกวันเสาร์ติ
ครับ เก่งแบบสดๆเลยนะครับ
เฮ็ดโลดเฮ็ดโลด บ่แม่นเงินผู้ใดดอกเงินพุ่นดอกเทวดาพุ่นเพิ่นให้ก็ได้ซื้อก็ได้ถือก็ได้
เนาะ
เงินนั่นหลวงพุ่นน่ะเงินรัฐบาลพุ่นเฮ็ดบอกไปโลดตัว
บ่บ่ได้อันนั้นอันยามเวลาอันนั้นเพิ่นก็
เอฟ ซี เขาจะได้
เอาสิเน้นบ่บัดนี้
เลขวันเสาร์ เลขวันเสาร์นี่เนาะ
อืมเจ็ดสอง
เออมักเจ็ดสองนี่ล่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ฝัน
อืม
ครับ
อันนี้คือเราเลขเราคำนวณซื่ออื้อ
เด็กมักซื่อ อืม
เอาเจ็ดสองกับเก้าสองนี่ล่ะไป
เจ็ดสองเก้าสอง
อือวันเสาร์
อืม
มาเดี๋ยวกัดลอกไม่ตัวหน่อยบัดนี้
เออเขียนเลย
บ่ฝันได้ติงวดนี้
ลง ยังบ่ฝัน
ขอกระดาษเปล่าเองเนี่ย
มันของก่อน <laughs> มันของก่อนนั่น
ขอกระดาษเปล่า
ขอ
หนึ่งเนาะเอา
หน่อยครับ
กระดาษเปล่าในอยเจกระดาษเปล่า
ก็มาอั่น
กับอืมมันตัวหน่อยเดี๋ยวสิเฮ็ดตัวใหญ่บัดนี้อืม
บัดนี้อั่น เออเฮ็ดเฮ็ดใหม่ก็ได้
งวดงวดนี้มักคักคือตัวไหนครับ
คิดว่าติก็คิดคิดมักเจ็ดสองล่ะ
เออ
อื
เจ็ดสอง
อ่า
ม
ตัวเดียวนี่แหละครับ
มันเห็นมันมักโลดบ่จ้าเจ็ดสองนี่
อืมคิดคิดว่าโลดคันคัน
เก้าสองนี่เด้
เก้าสองนี่ก็สิ ก็ก็บ่รู้ก็บ่แน่ห่าเทื่อมันมาอีก
อืม
เก้าอั่น
เขียนตัวใหญ่ๆก่อนพี่น้องรอฝันอีกเที่ยนึงจังไดสิได้พ้อเนาะบาดนี่ อยู่บ้านบ่นี่หรือไปนอนแต่หน้า
ไปอยู่นาแต่ว่าก็สิมานี่ล่ะมาเฮ็ดของเฮ็ดหยังต้มปลาถอกปลาทูช่วยย่า
อืม อันนี้ชุดสามตัวบ่ได้จังไหนนี่
อันอันนี้บ่แม่นอันนี้อั่นคือคือเลขอันนั้นเรา
เลข
เลขหลัก
ตัวนี้บ่เอาเลขหลักคำนวณเราเราเราบ่เอาตัวนั้น
คำนวณเอา โอ้บ่ต้องเขียนเนาะ อืมสิได้เขียนแต่อันซุ่มจับแล้วเนาะ
อันนี้คือเลขคำนวณ
บ่เคยหลุดบ่ชุดนี้
อันคันตามที่ว่านั่นมานี่เราก็มันก็เข้าอยู่นะลางเทื่อก็เข้าเป็นคู่ลางเทื่อก็มาตัวหนึ่ง
เข้าดู
คือคือมันก็บ่พลาดตามที่ว่า
อืม
สามตัวบ่มีติ
เราเฮ็ดเบิ่ง
ที่ที่เคยทำมานี่คือยัง
นี่
อ่าสามตัวบ่มีเด้บ่ใครมักเลขสามตัว
ไม่พลาด ส่วนมากล่างหรือบนครับ ส่วนมากครับ
เทิงเทิงบนเทิงล่างหั้นล่ะ
ทั้งบนทั้งล่าง
เราก็ซื้อเขา
อืมวงกลมหน่อย
เขาเจ้าก็ซื้อ
อือ
เก้าศูนย์คือสองอัน
อั่นวงกลมอัน
อืม
หืม
เอาเอาปานพู้นล่ะมันค่อย
เก้าศูนย์ทำไมมีสองอัน
โอ้ตาลาย
สิมีสองเทื่อ
มาเก้าศูนย์เท่าไหร่
เออ
เก้าหนึ่งบ่
มาตัวนี้ซะละที่เขียนผิด
อืม
ก็บ่แน่คือกันล่ะมันบ่รู้เพราะว่ามันก็ยังบ่ทันได้นั่นหยังอยู่เนาะมาแบบฉุกเฉินเนาะ
อืม จะเป็นเก้าหนึ่งเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิมาย้ำไม่ดอกให้ฝันอีกก็ก่อนเอาครบ
บ่ทันได้อันนั่นไว้อื้อ ใกล้ใกล้อั่นเออใกล้ใกล้พู้นก็จั่งค่อยมาใหม่อีกตั่ว
สองตัวบนล่าง
ครับพี่น้อยยกให้ดู
คันมันนั่น
อ่า
หน่อยครับ
ยกได้จ้า
อืม
ยกเป็นสูงจากหน่อย จ้าสูตรป้าอ้อย
อืม
สูตรนี้แต่เก่า
ฟ้าอ้อย
อ้าจังว่าเนี่ย
บ่หลุดเด้อพี่น้อง
พัดลมคือแสง
มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าสอง
อืม
แต่เก้าก็ว่าบ่พลาดเนาะค่ะเนาะ
จ้ะคันตรงกับผู้ใดก็ไปคำนวณเบิ่งเอา
อืม
มักมักเจ็ดสองกับเก้าสองแม่นบ่ครับ
พิจารณา แม่น
อืม ยังมาทั้งปีน้ำมาค่ะบาดคอยไหล อันนี้
สูตรคำนวณเนาะ
ปีหนึ่งหลุดจักเทียจ้ะ
มันก็สิประมาณหลุดบ่ถึงสิบเทื่อดอก
อืม
คันเราอั่นอันนั้นไป
เอียงมาทั้งพี่น้ำแน่ทั้งคางเจ้าพี่
ดูทางคลิปเดียว